สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายโจทย์ของเรื่อง Graph สอง กันนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะก็จะเป็นการคำนวณค่าเฉลี่ยของความยาวลิงก์ที่สั้นที่สุดในการเข้าถึงแต่ละหน้าในเว็บไซต์ โดยเว็บไซต์มีทั้งหมด n หน้า มี n web page นะคะ แล้วก็มี hyperlink เชื่อมโยงกันระหว่างหน้า โดยโจทย์ให้รายการคู่ลำดับ A B นะคะ ซึ่งจะหมายความว่ามี hyperlink จากหน้า A ไปหน้า B และต้องการให้เราหาค่าเฉลี่ยของเส้นทางที่สั้นที่สุดจากทุกหน้าที่สามารถเข้าถึงได้ โดยอย่างในตัวอย่างในรูปนะคะ มีลิงก์เชื่อมกันดังรูปจากหน้า หนึ่ง ไปยังเพจ สอง สาม สี่ หน้า สอง ไปยังเพจ หนึ่ง สาม สี่ หน้า สาม ไปยังเพจ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็จากหน้า สี่ ไปยัง หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเราจะใช้วิธีการหาความยาวลิงก์ที่สั้นที่สุดสำหรับแต่ละหน้า แล้วนำค่ามาเฉลี่ยเพื่อหาค่าที่ต้องการนะคะ แนวคิดในการแก้โจทย์นี้ก็คือเราจะใช้เป็นอัลกอริทึม Floyd-Warshall นะคะ เพื่อหาเส้นทางที่สั้นที่สุดระหว่างทุกคู่ของหน้าเว็บ การนำเข้าข้อมูลก็จะเป็นการนำเข้าคู่ลำดับจำนวนเต็ม A และ B นะคะ แทนลิงก์จากเพจ A ไป B แล้วก็คั่นด้วยช่องว่าง ส่วน Output ก็จะเป็นเลขทศนิยม สาม ตำแหน่ง แทนค่าเฉลี่ยของความยาวลิงก์ที่สั้นที่สุดในการเข้าถึงแต่ละหน้าด้วยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูโค้ดกันนะคะ จากบรรทัดนี้นะคะก็จะเป็นการประกาศตัวแปร inf ก็คือจะใช้เป็นแทนระยะทางที่ไม่สามารถไปถึงได้ในกราฟนะคะ เช่นการไม่เชื่อมต่อกันระหว่างโหนด หรือ infinity ต่อไปก็จะเป็น max node คือจำนวนสูงสุดของโหนดในกราฟที่โปรแกรมสามารถรองรับได้นะคะ ก็จะกำหนดให้เป็นร้อย ต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน Floyd-Warshall นะคะ จะทำการคำนวณหาค่าระยะทางที่สั้นที่สุดระหว่างโหนดทุกคู่ในในกราฟที่มีการเชื่อมต่อผ่านโหนดกลาง ซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้ Floyd-Warshall algorithm นะคะ ก็จะมีเป็น loop k ก็จะสำหรับเป็นโหนดกลางที่ใช้ในการคำนวณนะคะ ส่วน loop i และ j ก็จะเป็นโหนดต้นทางและปลายทางที่เราต้องการคำนวณระยะทางระหว่างกันนะคะ ซึ่งจากเงื่อนไขที่ว่าถ้าระยะทางจาก i ไป k และจาก K ไป J ไม่ใช่ infinity ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเดินทางได้จาก I ไป K และจาก K ไป I โปรแกรมจะทำการคำนวณและอัปเดตระยะทางระหว่าง I และ J ให้เป็นค่าต่ำสุด จาก distance ij แล้วก็ distance ik บวก distance kj นะคะ ต่อไปที่ฟังก์ชัน main ก็จะเป็นการจัดเก็บการจับคู่ระหว่างหมายเลขของโหนดกับ index กับ node index ซึ่งจะทำให้เราสามารถเข้าถึงโหนดในรูปแบบของ index ได้ง่ายขึ้นนะคะ Dist dist ก็คือ matrix ที่ใช้เก็บระยะทางระหว่างโหนดทุกคู่ ซึ่งจะใช้เป็น infinity สำหรับโหนดที่ไม่เชื่อมต่อกันนะคะ ส่วน node count ก็จะเป็นตัวนับจำนวนโหนดที่มีในกราฟ ตรง loop นี้ก็จะเป็นการกำหนดให้ทุกโหนดสามารถเดินทางถึงตัวเองได้ในระยะทางศูนย์ ตรงนี้ก็จะกำหนดเป็น dist i i เท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นก็จะรับข้อมูลคู่ลิงก์จากผู้ใช้ในรูปแบบ A B ซึ่งหมายถึงมีลิงก์จากโหนด A ไปยังโหนด B หาก A หรือ B ยังไม่เคยถูกพบในโหนด index โปรแกรมจะเพิ่มโหนดใหม่ในโหนด index และเพิ่มจำนวนโหนด ก็คือเพิ่ม node count บวกบวกนะคะ แล้วก็จะตั้งระยะตั้งค่าระยะทางระหว่างโหนด A B เป็น หนึ่ง จากนั้น จะเรียกใช้ฟังก์ชัน find shell เพื่อคำนวณหาค่าระยะทางที่สั้นที่สุดระหว่างโหนดทุกคู่ในกราฟนะคะ ก็จะทำการคำนวณค่าเฉลี่ยของระยะทางที่สั้นที่สุดระหว่างโหนดทุกคู่ที่สามารถเชื่อมถึงกันได้ ซึ่งจะไม่ใช่ไม่ได้เป็น infinity นะคะ แล้วก็จะใช้ตัวแปร total เพื่อเก็บรวบรวบรวมผลของระยะทางที่สั้นที่สุด และตัวแปร count เก็บจำนวนคู่โหนดที่สามารถเชื่อมถึงกันได้ หลังจากนั้นก็จะ cout ออกมาเป็นผลลัพธ์ของค่าเฉลี่ยระยะทางที่สั้นที่สุด เป็นทศนิยมสามหลักนะคะ ซึ่งพอใส่ input เท่านี้ก็จะได้คำตอบผลของค่าเฉลี่ยเป็น หนึ่งจุดแปดสามสาม ตามตัวอย่างในโจทย์นะคะ เรื่อง Graph สอง ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ